กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกๆคนและคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับผมวันนี้มาพบกับเซลล์ต้นที่โชว์รูมอีซูซุคิงยนต์สาขาพิมายจังหวัดนครราชสีมาครับวันนี้นะมาอยู่กับรถทำมาหากินสวยๆอีกหนึ่งคันจริงๆคันนี้ต้องบอกว่า ทำช่วงล่างมาเสร็จแล้วใส่ตู้มาเสร็จแล้วแต่สิ่งที่ยังไม่เสร็จก็คือพวกฟิล์ม นะครับฟิล์มอันนี้ยังติดไม่เสร็จนะเดี๋ยวต้องติดตั้งเพิ่มเติมเพราะว่าอันนี้รถเพิ่งมาถึงนะครับมาฮะเดี๋ยววันนี้เซลล์ต้นพามาดูเจ้าคันนี้กันเนี่ยตัวนี้เป็นเครื่อง สองจุดสอง นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้าแรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตรนะครับก็ต้องบอกว่าเครื่อง สองจุดสอง เนี่ยก็ เป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่เนาะที่มีกำลังแรงม้าแรงบิดเยอะกว่าเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซึ่งถ้าใครเนี่ยที่เคยใช้ หนึ่งจุดเก้า อยู่แล้วรู้สึกว่า หนึ่งจุดเก้า มันโอเคนะครับแล้ววันนี้มี สองจุดสอง ต้องโอเคกว่าอย่างแน่นอนนะครับนี่เลยสีเทาเอลบูธสีเทาเอลบูธเนี่ยต้องบอกอย่างหนึ่งนะฮะในบางมุมที่ถ่ายรูปก็คล้ายเทาแลมโบในบางมุมที่ถ่ายรูปก็จะรู้สึกว่าเออมันคือเทาเอลบูธที่สีเนี่ยมันจะอ่อนกว่าเทาแลมโบหน่อย นะครับคันนี้จัดทรงเรียบร้อยตู้ซิ่งท้ายซิ่งแล้วก็คันนี้นะครับเป็นสเต็ปที่วิ่งใช้งานกำลังพอดีไม่ได้ย่อมากแต่ได้ทรงสวยครับ สำหรับตัวล้อหน้าเนี่ยใช้เป็นแม็กนะครับ V-Series ลายนี้เลยนะครับ แปดจุดห้า นิ้วนะครับขอบ สิบแปด เบอร์ยางใช้ สอง สามห้า ห้าสิบ สิบแปด นะครับซึ่งเป็นเบอร์ยางที่ก็ไม่ได้บางเกินไปแล้วก็ไม่ได้หนาจนเกินไปก็คือใส่แล้วดูสวยดูพอดีดูโอเคนะฮะ ครอบดิสน้ำเงินใช้น็อตเดิมเพื่อความแข็งแรงแล้วก็ใส่ปลอกกันสั่นเรียบร้อยคันนี้โหลดหน้ามาประมาณสองนิ้ว นะครับนี่ระยะห่างก็ ประมาณสี่ศอดนะครับสี่นิ้วสอดประมาณนี้สี่นิ้วมือเรานะครับแต่อาจจะเป็นนิ้วมือเซลต้นหรือเปล่าไม่รู้นะบางคนอาจจะมือเล็กกว่าเซลต้น <laughs> นะก็ว่ากันไปนะฮะสำหรับตัวล้อหลังเนี่ยใช้เป็นแม็กบรรทุก Lenso เอ็กซ์ แอล เจ็ด เพลาเดิม โอ้ต้องบอกว่าเนี่ยในปีนี้นะปีพศนี้สองพันยี่สิบห้านะเซลต้นใส่ล้อตัวนี้เยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นเพลาเดิมหรือเพลาลอยเนี่ยใส่ล้อโทนนี้สีนี้ต้องบอกว่าเยอะมากจริงๆ สวยนะผมว่าเขาก็สวยดีแล้วอาจจะเป็นด้วยเทรนด์ล้อหน้าตอนเนี้ยที่มันเป็นดำเงาเนี่ยมันมาแรง นะก็เลยโอ้โหมาจังหวะแบบ เอ็กซ์ แอล เจ็ด ทำแบบนี้มาพอดีเลยก็ถือว่าปังเรียกว่าปังกันเลยทีเดียวนะฮะ ยางมิชลิน เอ็กซ์ ซี ดี นะครับเราจะใช้แบบนี้เป็นหลักแต่ถ้าลูกค้า request เคยใช้ยี่ห้ออื่นแบรนด์อื่นนะก็ request มาได้นะทำให้ได้หมดนะครับเบอร์ยาง สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า สิบห้า ครับเป็นยางบรรทุกเฉพาะเนาะด้านหน้า ย้ายหูแหนบหน้าขึ้นหนึ่งนิ้วครับเพื่อให้หน้าแหนบเชิดขึ้นไปแล้วก็คันนี้นี่ นะครับใช้แหนบยี่สิบมิลครับเดี๋ยวไปดูด้านหลัง คันนี้ไม่ได้ใส่กล่องโหลดนะ นะครับนี่ คันนี้เป็นแหนบยี่สิบมิลข้างละสามตัว นะครับแล้วก็ มันจะมีปกติอ่ะมันจะมีแหนบกั้นกลางนะฮะระหว่างชุดแหนบบนกับชุดแหนบบรรทุกอันนี้เราเอาแหนบกั้นกลางออกไปตัวหนึ่ง นะครับทำให้พวกชุดแหนบกอดอ่ะมันจะต่ำลงมาอีกก็ได้ทรงรถที่เตี้ยขึ้นมาแล้วก็คันนี้ไม่ได้ใช้กล่องโหลด นะครับไม่ได้ใช้กล่องโหลดนะใช้ตรงเตงสั้นเรียบร้อยหมดแล้วก็โช้ค บรรทุกอีกหนึ่งคู่นะครับนี่ก็จะได้ออกมาทรงแบบนี้ถามว่าตูดโด่งมากไหมก็ไม่ได้โด่งมากนะผมว่าทรงแบบนี้กำลังดีกำลัง กำลังสวยขึ้นถ้าใครแบบว่าไม่ได้ชอบรถที่มันเตี้ยมากแต่อยากให้มันเข้าทรงหน่อย นะผมว่าโอเคเลย นะครับนี่ สวยไหมเดี๋ยวให้ดูรูปทรงครับ นี่เลยนะครับ แล้วก็ตัวตู้คันนี้นะครับเป็นหัวซิ่งท้ายซิ่งครับ เป็นตู้หัวซิ่งท้ายซิ่งสองเมตรสิบยุคนี้เมื่อก่อนหน้านี้ผมอะยังเคย ได้ใส่ตู้เมตรแปดสิบเยอะ แต่ผมบอกว่าณปัจจุบันเนี่ยพศเนี้ย ลูกค้าแทบไม่ได้ค่อยได้ใส่เมตรแปดสิบเลย ส่วนใหญ่เป็นสองเมตรสองเมตรสิบหมดเลยอะผมไม่แน่ใจว่าด้วยด้วยลักษณะงานที่ที่มันเปลี่ยนไปแล้วหรือเปล่านะอันนี้ถ้าใครที่ขับพวกรถตู้ทึบอยู่นะครับ คอมเมนต์บอกผมทีผมอยากเก็บเป็นความรู้ว่าทำไมยุคนี้ถึงถึงใช้สองเมตรสิบกันอย่างเดียวเลยเมตรแปดไม่ค่อยใช้ นะครับ นี่ครับภายในตู้ ก็ บุไม้อัดเรียบร้อยหมดหัวท้าย ไฟด้านในมีครบหมดนะครับ นี่ของเดิมที่เราคือลูกค้าที่ผมบอกแหนบตัวที่เราถอดออกคือตัวเนี้ย ซึ่งถ้าถ้าถ้าไม่ถอดตัวนี้ออกนะ ตูดมันจะสูงขึ้นไปอีกนะครับแต่พอถอดตัวนี้ออกเนี่ยมันก็จะทำให้ท้ายรถต่ำเวลาที่วิ่งรถเปล่า ช่วยให้ต่ำลงมานะครับซึ่งถ้าใครนะครับดูคลิปเซลต้นแล้วจะซื้อรถกับเซลต้นนะถ้าอยากจัดทรงนี้อ่าบอกเซลต้นนิดนึงนะว่าเอ้ยผมอยากเอาแหนบกั้นกลางออกด้วยเพื่อให้ให้ให้ท้ายรถมันต่ำลง นะครับบอกบอกเซลต้นด้วยนะเพราะว่าคือบางทีเราก็ถ้าลูกค้าปกติทั่วไปเนี่ยถ้าสมมุติอย่างชุดเพลาลอยอ่ะมันจะลงด้วยตัวแขนของเพลาอยู่แล้วเราก็ไม่ต้องถอดแหนบก้อนกลางแต่ถ้าสมมติอยากให้แหนบกั้นกลางออกอ่ะก็ได้ก็บอกได้แต่อยากให้บอกนิดนึงนะครับเพราะว่าเราทำหลาย step บางทีลูกค้าแบบว่าทักหาเซลต้นบอกผมดู YouTube อยากได้แบบคันนี้บางทีแบบว่า อ่าเราไม่รู้ว่าคันที่ลูกค้าดูมาเนี่ยคือทำ step ไหนเพราะมันมีหลาย step เนาะแต่ก็บอกเซลต้นนิดนึงก็ดีจะได้ตรงสเปคด้วยนะครับนะก็ข้อดีของถอดแหนบกั้นกลางก็ไอตัวแหนบบรรทุกเนี่ยเมื่อมันไม่มี ไอแหนบกั้นกลางตรงนี้อีกตัวหนึ่งใช่ไหมมันก็ทำให้ชุดแหนบบรรทุกอะยกขึ้นไปอีกนิดนึงด้วยก็ทำให้ความต่ำที่มันจะติดพื้นอะมันก็ลดน้อยลงนะครับก็คือพูดง่ายว่าชุดแหนบบรรทุกก็สูงขึ้น จากระดับที่มันจะติดพื้นนะก็สูงขึ้นไปอีกหน่อย นะครับก็มีข้อดีหลายอย่างนะแต่ถ้าถามว่าช่วงความนิ่มก็อาจจะน้อยลงนะครับ ก็เครื่อง สองจุดสอง เนี่ย นะครับ ก็จะมีตัวหน้าจอเครื่องเล่นมาให้ หน้าจอ แปด นิ้วมีให้เรียบร้อยเลยนะครับ แล้วก็มีกุญแจรีโมทให้แล้วนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้ผมว่ารถตอนนี้มันครบนะทุกท่าน อันนี้ความคิดผมนะ อาจจะขาดแค่กระจกมองข้างพับไฟฟ้านะครับ ผมไม่แน่ใจว่าได้ใช้ใช้เวลาใช้กันเนี่ยจำเป็นต้องพับบ่อยไหม แต่ที่แน่ๆเลยกระจกขึ้นลงไฟฟ้า ปรับมองข้างไฟฟ้า กุญแจรีโมท หน้าจอ อ่ะขาดกล้องถอยอีกอย่างหนึ่ง อาจจะเป็นด้วยที่ฝาท้ายมันคนละลักษณะกับการฝังตัวกล้อง ก็เลยทำให้ตัวนี้ยังไม่มีตัวกล้องมองหลังมานะครับ แต่เบาะก็เป็นหนังปูพื้นหนังอะไรหมดแล้วนะครับ ก็ผมว่าก็โอเคนะ ในรถตอนเดียวพศนี้ยุคนี้นะครับ ก็มีออปชั่นพื้นฐานมาให้เรียบร้อยหมด กุญจงกุญแจรีโมทก็ถือว่าโอเคแหละมาครบหมดแล้วนะครับ แล้วก็อยู่ที่ท่านจะเลือกแต่งแล้วว่าอยากได้รถทรงไหนแบบไหนยังไงนะฮะเซลล์ต้นก็ยินดีนะครับทำให้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ จะได้ออกมาตรงสเปคกับลูกค้า สวยไหมทุกคนเนาะผมว่ามันมันก็ดูพอดีนะ โหลดประมาณนี้ไม่ได้มีกล่องโหลดนะครับคันนี้ไม่ได้มีกล่องโหลด ก็ถือว่าโอเคใช้ได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวแหนบ ยี่สิบ มิลเราใช้แผ่นตรงไม่ต้องดัดแหนบลงนะครับ ฉะนั้นในการแรงในการรับน้ำหนักเขาก็จะคงที่เท่าเดิมไม่ได้ดีการดัดแหนบออกไปนะครับสามสีมีให้เลือกครับ เทาขาว แล้วก็บรอนซ์เงินใครชอบสีไหนก็นะครับทักถามได้เลย แต่ถ้าเป็นสีขาวจะเป็นสีที่ถูกถูกสุดนะ ถูกลงมาอีก เจ็ดพัน นะครับอ่ะฝากไว้ด้วยละกันใครสนใจก็ทักหาเซลล์ต้นได้เลยพิมพ์ใน Facebook ว่าในเพจว่าเซลล์ต้นอีซูซุโคราชรูปโปรไฟล์เสื้อสีเทานะ จะมีด้านหลังเขียนว่าใช้เพจนี้เนาะทักเพจนั้นเพจเดียวหรือโทรเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า สาม ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด เจ็ด อยากได้แบบไหนเป็นคอกเป็นตู้เป็นรถแต่งซิ่งเป็นรถออฟโรดเซลล์ต้นทำให้หมดนะ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ